พระเอกในช่อง อยู่เฮือน ตุยนุย บังฮาว อาจารย์เอ อากิ๊ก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 ยา อากิ๊กกิ๊กกิ๊กยา บังฮาวอยู่น้ำแม่ใหญ่บ่ใหญ่เด้อแม่ไปหาเขียดอีกแล้วก็เด้อมื้อนี้เด้อ ไปหาเขียดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยล่าเขียดอีกแล้วมื้อนี้ หนาวก็หนาวก็ยังพากันไป ว้ายว้ายว้ายเป็นหยังอะนะแม่คันหัวบ่จังแม่ ฮะอยากยืน เฮ้ยหนาวแฮงพี่น้องเอ้ยหนาวอหลีอหลอ หนาวกระเดาะกระเดี่ย พุ่นน่ะเสียงลมพี่น้อง สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย กองไผ่ก็บ่ทันละอันนั้นได กองไผ่ก็บ่ทันละมอดซ้ำ แต่เช้าๆพู้น ได้ใส่ละสาวนำไปใส่เลย
ไปซื้อเกิบ
ไปซื้อเกิบ เออเกิบอยู่ไสเฮือนเจ๊สายแดกบ่
เพื่อนเจ๊ใช้แดดบ่เนี่ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ไปหาเขียดอีกแล้วลากกบลากเขียดอีกแล้วพี่น้อง หนาวๆเดี๋ยวนี้ก็พากันไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปหาเขียดมาตากแดดกินพี่น้องเอ้ย
ทีมงานทีมงาน ทีมงานเป็นทีมงาน
มาเร็วๆ เอิ้นเอื้อย ไปหาเขียดแล้วพี่น้องดูทีมงานเฮา คือว่านาก็คือแม่น้องเมย์เด้อพี่น้อง ไปพี่น้องไป น้ำ เฮากันเอื้อยเฮากันน้ำเย็นก็มากินน้ำ ขยะเด้อ ชั่วชั่วโลด
ใหญ่ เขียดหมูใหญ่นะจะบ่อยากเห็น
เห็นโม่ใหญ่พี่น้องเห็นโม่ใหญ่ เฮ้ยไหนก็ดี
น่าจะบ่อยากเห็น
นี่พี่น้อง
โอ้ใหญ่เติบตัวนี้
ใหญ่ตึบ ให้ปัญหาหน่อไม้
เนี่ยมันบ่เห็นมันเขียดเลยเฒ่าเว้ย
ปลาลินชาวลินนะฮะ แม่นบ่ ชวนเรา
ไป
โอ้ใหญ่เว้ย
ใจคือเว้นเห็น ใส่
<laughs> ตัวใหญ่
โอ้ย ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ดีพี่น้อง
ใหญ่จนแนวบ่อยากเห็นพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ดีอุ้ยกระปูบ่วะกระปูเฮ้ยเอาบ่
เอาแล้วแหละ กระปูหนีบมือเด้อพี่น้องบ่แม่นหยัง
แถวนี้ก็หานึกว่าไปแล้ว นึกว่าไปนี่ ข้าวดูว่าทุกคนไกล อ้าวคนพี่น้องไปเด้อไปหาเขียนน้ำกันเด้อ เสียงสังเกตเสียงลมเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ้ย
ยกเขียดพี่น้อง
ยกเขียดพี่น้องเอ้ยเขียดเขียดใหญ่ได้
โอ้ ย
มาหาเขียดพี่น้อง
บ่ได้ไปไสนี่ทีมงานหาเขียดได้นี่
อันนี้ก็โรงเรียนบ้านเฮาเนาะ
โรงเรียนวัน โรงเรียนวันเฮา ทีมงานหาเขียดได้พี่น้องเลย
เขียดพี่น้อง
ใส่เขียด
เขียดจะใช่ เดี๋ยวเอ้ยยังมีด้วยเนาะเอ้ย
ใส่
มันบ่ลงมา
นี่
มีหลายตู้เด้อ มันหัก
กับแปลงต้องอีกด้วยนะ
นี่แหละ
เทลงคือเก่า ใส่ เดี๋ยวนะ
อีกตัวหน้า เขียด เป็นอะไร น้ำเขียด
เหี่ยว
เหี่ยวมัน
บ่ยม
หมด
บ่ยมมันสิมานี่
ไหน
เต็มอยู่บ่เว้าแล้วโพดตอนเต็ม ว้ายตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวซ้ำ
ยังมีอยู่พี่นะ มีอยู่
คิดว่าเต็มเป็นเขียดตัวเดียว มีเขียดตัวเดียวว่าเต็ม
ยังมีอยู่อุ้ยสองตู พี่น้องม่วนอะไร หาเขียด ทั้งสามหูสี่หูพี่น้อง
ม่วน
ม่วนบ่พี่น้อง
หาก็เริ่มแล้วนี่
โอ้ยยังลงไปอีกเลย นี่ลงไปอีกในหูเลย
โต๊ะ
นี่เลย
ใส่
มันกระโดดพี่น้องเอ้ย
มันเต้นมันเต้น
ตัวใหญ่ ใหญ่ดิ
ใส่เออ โต๊ะนี่ได้หา
หาดิ ปูสิหัวแม่พี่น้อง ยังคูลงไปอีกเลยพี่น้องเลย เนี่ยยังยกอยู่ อยากตรงนี้
อืม หัวก็รุดพอหัวเอา
รุดกับบ่ยอมพี่น้องเอ้ยรุดกับบ่ยอมปิ้งเขียดมาพี่น้อง นี่ตัวนี้บ่ใหญ่เลย
อืม
น้อง รีบวิ่งนะ
ครบไม่ได้หกพี่น้อง ฟักกระเดาพี่น้องเอ้ยนี่ก็ฟักกระเดา เวลาปากเป้าก็ได้ผู้เฒ่า
ผักกระดาวหน้าลุงบอย
หน้าบ่บ่อย
บาบอยเนาะพี่น้อง
ฟักกระเดาก็หลับปากเป้า
โอ้ยยังมีอยู่บ่นี่
เบิ่ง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 
สนั่นอยู่ บ่ได้โอ้3 4โตโอ้
แต่เด็กที่ดีที่อยู่
โอ้ ยกเอาเลยนะโอ้ย
จบแล้วเบิ่งจบ
ยกบ่อ่ะยกนะแม่
อ่ะจกจกจ้ะ
อ่ะ หลายตัวดิ
มือน้อยๆนะจกรถมือใหญ่
ถูกมันมาอยู่ในนี่นะ ประมาณ10เอ้ยหาโตบ่ได้
อืมเอาโคตรเลย ใส่ มันสิ
ยังมีอยู่ใดนะ ฮะ
หนึ่ง
เอาเอ้ยฮักอีก อุ้ยมันสิออกมาแล้วนี่
เปิดออกมาโหลด
ดิ้นพวก หนึ่งโต มันหนาว สองโตพี่น้อง สองโตเด้อ สองโต อุ้ย เต้นออกไปใช่เลย สองโตสามโตพี่น้อง สามโต สี่โต
ไอ้ตัวนึงติดออกมา
ดูอยากไปใส่ซับ โตหาโตพี่น้องยังมีอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่เบิด มันยังมีอยู่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
หก เจ็ดแปด
เก่าไปแล้วตัวที่เก่าไปเก่า
โต เก้า ออกมา มาได้ไหม ออกมา
ไม่ขี้เขียวไม่ขี้เขียว
เก้าโตพี่น้อง เก้าโตคงนี่ เก้าโตพี่น้อง
บักใหญ่
โอ้ย
เต้นออกมาแล้วพี่น้องใครละมือนะ
แง่
เบิ่ง
แง่มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระโดดออกมานะแม่ มันหนาวมันออกมาครับพี่น้อง
เอ้ยนี่ดิ
โอ้เดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยว ยังมีอีกเด้อเฮ้ย
ไปเบิ่ง
ยังมีอีกอยู่นี่นี่
อ้าว ไปเอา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  พี่น้องเอ้ยกบเขียด
ได้เฮ้ย
กบเขียดพี่น้องเอ้ย มีต่อเฟืองพี่น้อง ใส่ เอาไม้หนีกม้วนไว้เอาไม้ติ่งม้วนไว้กลับ
นี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหมนี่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 อันนี้นี่
มาเฮ้ย เบิ้งตัวบักใหญ่เด้อเบิ้งโลด มันเช็ดจุดแท้ๆ
หากินได้ยอดแล้วนั่น
มานะแม่
เอาไหม เอาไหม หากินได้ยอดเรื่องเสร็จ เบิดแล้ว
เอาก็ได้วะ
ไม่ใช่เลย
นี่เว้ย
สาม
หาตู้
สี่ มีตัวใหญ่พี่น้องเลย คันใหญ่ๆนี่โอ้ย
โอ้ยไปเลยเฮ้ย
ผมได้สี่
อมใหม่พี่น้องเอ้ยให้มันมีอีกเถอะนะ โอ๊ย สอง สาม โอ๊ย ขึ้นมาได้ไหม สี่ ยังมีอยู่เนาะ สี่ตัวบ่ ยังขึ้นมาสี่โอ๊ย หาโต หาโตตัวใหญ่เลย หาโตพี่น้อง
หกตัวที่หกแล้วนี่พี่น้อง จะได้ก็ล้มแห้งกระดอกว่ะ หกเจ็ด
สี่ตัว
หมดแล้ว
เดี๋ยวพี่น้อง
ใส่ นะตัวใหญ่นะ
ตัวหนึ่งมันหายไปไหนโอ้ยโอ้ยเต็มเต็มอยู่เฮ้ย
เต็มอยู่ว่าแล้วว่าเอาเบิ่ง
เฮ้ย
โอ้แต่หลายเต็มอยู่เลย สองเอา สามเอา
สามตัว ตัวหนึ่งหายไปซะ
สี่เอา
สี่ตัว ไป
ห้าเอา
<laughs> หาตัวเลยพี่น้อง หาตัวเลยเด้อพี่น้องเลย หูนี่หาตัวเลย ยังมีอยู่ยังจกบ่ขึ้น
หกเอา
โอ้ หกตัวเลยพี่น้อง โอ้ยยังบ่ขึ้นอยู่เจ็ดก็ได้
เอาเจ็ดเอา
เจ็ดพี่น้องอุ้ยตัวใหญ่อะดิตัวเจ็ด
เดี๋ยวแปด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 
นี่
เออละ เอาแปดเอา
ตัวเนาะ แปดตัว
สี่ด่าหัว
ยังค่ะ
ชนะลูก
เก้าเอา
แต่พี่น้องเอ้ย
เก้าตัว
เก้าเลยสิบ
เก้าตัว เก้าบ่ มีแค่เก้านะบ่ บ่ฮอด10ซะอุ้ยฮอดฮอดพี่น้อง ยังบ่ขึ้นมา โอ้ยขุดลงไปอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มันจกบ่ถึง ลงไปอีกก่อน ขุดหน้าลุงฮีบเลยดิ
ให้ลุงเราหายหัว เอา
10โต
10เอา
10โตพี่น้องเอ้ย
ตัว 11จักเต้นไปใส่พี่น้องเอ้ย
เอ็นยังอยู่หลุมอยู่ โอ้ยังอยู่หลุมยังมีอยู่เลยฮะ ยังอยู่หลุมอยู่
10 นะพี่น้องตอนนี้
10โตพี่น้องเอ้ย
10แล้ว10แล้ว
ไปทางก่อน ยกยกอยู่
สับหัวออกจาก หนึ่งมีตัวเดียวแหละ ตัวเดียว
เพิ่งได้ตัวแรกพี่น้องเอ้ยกบ <laughs> กบ คือตัวน้อยแท้วันนี้พี่น้องเอ้ย
ฮักก็ได้กบ
อากระเด็กกบ อ้าว อยู่ยังมีอยู่ยังมีเข้าไป
ใส่
คือสิมีช็อตสอง พี่น้องก็ ดัดช็อตสองนะเฮ้ย
เออช้อนสอง
ว้ายช็อตสอง ตัวนี้ยังไงอุ้ยช็อตสามเฮ้ย เฮ้ยได้สามตัว
เอามือขึ้นมาเอามือขึ้นมา
ว้าย ช่อนสามพี่น้อง ยังถั่วงัวงัวอยู่
เออ ขึ้นมา เออ
พี่น้อง
โอเค โอ้ ตัวนี้ใหญ่อีหลี
ตัวบักใหญ่หนึ่งตัวนี้ ยังมีอีกพี่น้อง
อีกตัวหนึ่ง
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยังมีอีกเลย ช่อนสาม ยังมีอีกเฮ้ย โอ้ย มันมา
ปล่อยมา ปล่อยมา
ยังมีอีก อุ้ย ช่อนสี่
สี่แล้ว สี่แล้ว
สี่โตแล้วพี่น้อง สี่โตพี่น้อง ม่วนอะดิ สี่โตพี่น้อง
เอ้ย ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
สี่โตพี่น้อง
สี่
สี่โต มันสิมีอีก อุ้ย ตัวนี้ก็ใหญ่เฮ้ย
กะปูตัวเนาะ
กะปูบ่เนี่ย ช่อนสี่
ห้า
ช่อนห้าพี่น้องเอ้ย ได้ห้าโต ว้าเธอได้ห้าโตพี่น้องเอ้ย
ห้า โอ้ย พี่น้อง ม่วนอะดิ คุ้มนี่ห้า
เธอ ห้าโตพี่น้องเอ้ย ว้าเธอม่วนอะดิ บ่ได้ไปคิด <laughs>
โอ้ คุ้มนี่ได้ห้า
คุ้มนี่ได้ห้าพี่น้องเอ้ย อุ้ย
กาด หาได้ได อยู่ในป่า ทางงัว ทางงัว